คุณไปไหนมาคะ
อะไรนะครับ
เมื่อวานคุณไปไหนมา
ก็ทำงาน
อืม
เกลียดเกลียดเลย
เมื่อวานคุณไปทำงานเหรอคะเมื่อเมื่อวานคุณเจอดิฉันคุณก็ไม่เห็นชวนดิฉันไปเลยอ่ะ
ก็มันเป็นงานปีด
ปิดมาก อร่อยไหมล่ะคะข้าวอะค่ะ
อร่อยครับผมขอบคุณมากครับ
งอนวะงอน
เฮ้ยเอา
ไม่ชวน
เอาใหม่เอาใหม่รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้า นานๆทีมี moment
เย็นได้ยินกันหมดแล้วนะ
เออ ไม่แต่อีกทีสัมภาษณ์อ่ะ
เออ
ไม่อ่ะ
ไม่ได้เป็นความลับแล้ว
เนี่ยดูมัน
ไม่ได้ยินหมดแล้วนะ
หัวใจหน่อย
ได้ไหม
โอเคครับ
โอเค
วันดีๆที่ใจฉันต้องการเพราะเธอคือบทเพลงเพลงเดียวที่อยากร้องเพราะว่าความทรงจำดีๆที่เราสอง
เขาชอบแบบเอาหน้าผมอะไปสกรีนลงข้าวของต่างๆใช่ของใช้หรืออะไรเงี้ยครับหมอนบ้างผ้าห่มบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ส่งมาให้เราใช้คือเราอะชอบใช้ของแฟนคลับอยู่แล้วอะไรเงี้ย
好想和你在一起，好想看你温柔的眼睛，好想把所有甜蜜写成歌唱给你听。好想和你在一起，好想听你温柔的声音。
โอ้ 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 ดีใจไหม
อืมอืมมันยังไงเนี่ยคนเนี้ยอืมต้องการอะไรครับอืมอืมยังไงครับยังไงครับคุณลูกอืมยังไงอืม